สวัสดีครับผม แอดนันถ่านซิ่งครับ วันนี้มากิน ข้าวสุมกันครับ
ไม่จ้าแม่นจ้าเด้อ กินส้มตำแซ่บๆนำกัน
ไอ้นนท์ตาชม ไอ้นนท์เจ้าของรถครับเนี่ยสองผัวเมียเนี่ย <laughs> ที่ให้รถไปใช้ฟรีครับ วันนี้ก็เลยมากินข้าวด้วยกัน มีอะไรกินมั้งเนาะ
ส้มตำไก่ย่าง
อันนี้คนไทยกินข้าวเจ้า ไก่ย่างวิเชียร ส้มตำไก่ย่างวิเชียร โลลูกน้องก็หลายจัง นะรอ <laughs> ตัวน้อยก็มีครับ ใครอยากได้ก็ บอกด้วยครับเท่าไรละกี่ตัวแล้ว เจ็ดตัว มีแต่สีดำๆทั้งนั้นสีดำสีขาวนู่นๆกำลังกินนมกัน <laughs> รอกินอาหาร มาเลยครับ มากินข้าวซุมกันครับ กินข้าวน้ำกันแอดนันถ่านซิ่งครับ แซ่บเพราะนั้นชิมเลย แซ่บ นั่นเงี้ยวเงี้ยว
เรากินด้วย
<laughs> ได้กินปลาที่มีปลาปะมีอยู่